โอเค ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรอะ ตั้งชื่อโอเค โอเค โอเคเปลี่ยนภาษา เขาเปลี่ยนภาษาไม่ได้ อ๋อกดแท็บ เผลอไปกดโดนปุ่มแท็บไม่ได้โดนปุ่มเปลี่ยนภาษาโอเค โอเค เราเล่นแบบเลเวลโหมดแบบปกตินะเพราะว่าเรา เราเล่นแบบ hardcore ไม่ได้เล่น hardcore แล้วตายตลอด โอ้ เออ แต่ที่เป็นช่างแยกตา โอเควันนี้เราอยู่ในมาวันนี้เราเล่น minecraft โหมดธรรมดาโหมด survival และ เฮ้ยละเหตุผลที่ไม่เล่น hardcore เพราะว่าตาย เพราะตายบ่อย เอ่อ แล้ว mod ที่เราลงวันนี้มี mod แผนที่ แล้วก็ แล้วก็ resource pack เออสามดีแล้วก็ shader อะไรวะดู shader shader อันนี้ แล้วเราใช้โซเดียมจะได้ลื่น ไปก้า เออเราเราควรตัดไม้ก่อน ใช่ไหม ไปตัดไม้ ต้นไม้ก็มีน้อยหน่อย แล้วก็ลืมบอกมี resource pack ไอใบไม้ที่แบบโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็มี mod ถ้าใช้ขวานตัดต้นไม้ต้นไม้จะแบบหายทั้งต้นเลย ว่าเราตัดทีละที่ โอ้ โน หมดก็ชิปครับ ทะลักมาหกอันเลย ทะลักมาหมดอันเลยอ่ะ ไม่ทะลักมาหกอันเลย โอ๊ย หน้าประตู Nether ใช่ไหม ไปเออ ไปเจอประตู Nether โอ๊ยเฮียไม่เห็นตรงนี้เป็นเหว ไปกัน มาดูแล้วว่าข้างในนี้จะมีอะไร ตกไม้ขึ้นในแม็กมา โอ้มีชุดเกาะ ใส่ชุดเกาะเลย โอ้มีหินตัวนี้ก่อนหนึ่ง มีกล่องโอ้ ไปกัน เฮ้ยหมู่บ้านเฮ้ยเกิดโคตรดี เกิดโคตรดีเลยมีหมู่บ้าน ไป เกิดโคตรดีมีหมู่บ้านเสียอย่างดี หมู่บ้านใกล้ๆ โดดลงน้ำ น้ำน่าเล่นจังเลย <laughs> น้ำสีใสๆเงี้ยน่าเล่น เอาเลี้ยวขวาเลยเปิดดูสิขอเตียงหน่อยแล้ว ฮ่อ เจ๊ เจ๊ ไม่บ้านนี้ไม่มีอะไรดีกว่าเลย ใช่ปะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้อ้าว เห็นมันบักเงินเหรอ มันบักเงินเหรอ เออ นี่ครับเราเห็นใต้ทำ บัก บักคอยรีซอแพ็กแน่เลย โอ้ยเด็กน้อย เด็กน้อยวิ่งเล่น ขอกล่องหน่อยสิโอ้ของหาเต็มเลย เอารูดมาให้หมด เฮ้ยมันต้องใช้อะไรมันต้องใช้อะไรอ่ะ มันต้องใช้ไอ้ที่ มันต้องใช้เคียวใช่ไหม ขอยืมไม้เลย <laughs> มีแต่เจอเดียวอยู่บ้านหลังเดียวอ้าวบ้านพัง โอเคครับ เอาละ จุดจุด วัด เฮ้ย เดินมาแล้ว เออคุณเร็วขึ้นเยอะ ตีละครั้งเล่นๆเดี๋ยว <laughs> มันสองหมู่บ้านติดกันไปเนี่ย ก็ไม่น่าใช่ อู้ อู้ อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตกอีกแล้ว เก็บมาให้หมด เฮ้ยบ้านธรรมดา เราควรจะไปอยู่ใน หิมะไหม ไอหิมะก็หาอาหารยากดีกว่า อ้อนี่รู้ไปแล้ว ฟาดฟาดใช้ไม้ฟาดเลย หนึ่ง ใช้เผาเลย โอ้เผาไม่ถึง เอออย่างนั้นแหละ เออไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนเนี่ยฟาดไปก่อน เออเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว โอ้กระโดดไปเลย กระโดดทีไม่ได้อะ ไปตีต่อไป ตี เอาเอาไม้ตีไอรอนโกเลมเอาเอาสติ๊กตีตีเอาตัวโกเลม ไม่มีอาวุธ ใช้ไม้แทนกันเลย ใกล้เสร็จแล้วตีเลยระเบิดแล้ว ตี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  โอเคได้เหล็กมาสี่ก้อนเงียบ โอ้ยไปครับตรงไหนแล้วไปครับตรงนี้ไปเลย ครับ pickaxe ก่อนนะ โอเค ลงทับลงทับ ก็เลยขุดเตอร์ ให้ water มาเจอ เข้าสู่เข้าสู่ยุคเห็ดเฮ้ยลุกเฮ้ย ลุกเฮ้ย ยุค เหล็กก่อนยุคหิน เออ ลงไปมันจะขึ้นได้ไหมนะ ลงไปมันจะขึ้นได้ไหมนี่ ไม่รู้แต่เจอเหล็ก เออขอ ขอมาไว้ก่อนว่าตรงไหนเป็นหมู่บ้านเออ Holy no อันนี้นี่ตรงนี้หมู่บ้านผมว่ากัน เอ่อ set waypoint ไม่ใช่ waypoint ออก เอาเอา waypoint ออกไงอะ ทำไม่ให้ไปเอาดิ ก็เพิ่ม delete เขียน waypoint สีอะไรดีสีดำนะ เอ้ยสี อะคว้า วี หนึ่ง ยับ พีโหมด เยอะ เหยียบมา โอ้กดตัวเองโอ้ งงอะไรวะเนี่ย เอ๊ะโอ้ โอ้ยตัด ขุดแค่บล็อกเดียวพอเลยไหม ไม่อยากขุดเยอะ มันอยู่สูงด้วยเออเดี๋ยวตรงนี้ขุดเยอะ น่าเสียงสเกลใช่ไหม น่าเสียง skeleton น่าเสียงสเกลกลัวสเกล เอาไปไกลกู ถือทศเฮ้ย เสียงเสียงมอเตอร์ นี่นะ เสียงมอเตอร์ เสียงสเกลด้วย โอ้ย อันนี้เยอะเลย ขุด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  เออ เอาไงเรา เอาไงโอ้โหซอมบี้เด็ก ไม่รู้น่าจะอยู่ข้างล่างแหละ ไม่รู้คุยกันคุยกัน ขุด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  ขุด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 ไปขุดไป เออ อุ้ยมันยิงมันยิงไม่โดน อุ้ยยิงโดนว่ะ ไปแล้วอยู่แล้วจ้า ไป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 อยู่แล้วไปอยู่แล้ว สู้ยังคู่สู้ไม่ค่อยได้ แล้ว ขุดกลับเข้าไปเลย อุ้ยนี่เจอเหล็กเลย เอา ก็เดียวเดียว ให้มันก้อนเดียวเอง <laughs> ไป ไปไป ไปแล้วนี่ไงใน minimap เริ่มเริ่มเห็นพื้นหญ้าแล้ว แล้วได้งั้นแปลว่าน่าจะใกล้ถึงพื้นแล้ว นี่ไง ถึงนี่แล้ว อุ้ยกลางคืนพอดี นอนในบ้านเลยนะ ขอนอน <laughs> มันซ่าซ่า บายบาย เออ นั่นอะไร ขอนั่นภูเขา เราดูในแบบสิ เออ เราจะไปตั้งถิ่นฐานตรงไหน ไม่เราจะไปลงลงถ้ำตรงนี้ก่อน เอ๊ะ teleport ได้เลยเหรอ teleport ได้เลยเหรอ เอาดิเอาเทไม่ได้ มันคือ teleport กดไม่อ่ะเออเอาไม่ได้ นี่นะผมมากก็อยาก ว่าจะไป <laughs> ตรงนี้ลูกแต่ ตรงนี้นะ เห็นไหม เอ้ย โอ้ยลืมลืมเลยว่าหิว อ้าวได้ยินเสียงซอมบี้ มีซอมบี้อยู่แถวนี้เหรอ เออในปีนี้แบบขึ้นแต่อะไรขึ้นเต็มเลย อ่าเฮ้ย ไอ้พื้นที่สิ่งเหลือนี่นะ โอ้วิทานอุ้ยเป็นน้ำแข็งเฮะสิ่งเหลือน่าจะมัน โอเคนี่คือถ้ำที่เราจะลง confirm การ delete โอ้ทำน้ำขึ้นแล้ว shader นี่น้ำใสจิ้งเลย ไม่เจอเหล็ก ก้อนเดียว Holy shit เราต้องรีบไปปักใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยทำ กรง spawn มันอยู่ต่ำขนาดนี้ได้เหรอไอ้ยกรง spawn มันอยู่สูงอย่างนี้ได้เหรอ เออไม่ไม่เคยรู้เลยนะว่า กรง spawn มันเกิดตรงนี้ มันเกิดในวายวายสูงสูงได้ ทุบทุบทิ้งแม่งเลยวะโอ้ยเดี๋ยวมาไว้ก่อนเดี๋ยวมาไว้ก่อน เทียด waypoint กง กง spawn S S หนึ่งโอเค ไม่มีท็อต เพราะไม่มีไม้ เราก็ต้องไปขุดไม้ ใช่ไหม ใช่ เออ เออ เราไปขุดไม้กัน ขุดต้นใหญ่กันได้กัน นั่นตัวอะไรเอาได้แกะ เออลืมบอกเลยว่าเราเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เพราะเพราะว่า ไม่รู้ไม่รู้ว่าอยากเล่น mod อ่ะเอ้ยไม่ไม่รู้ว่าอยากเล่นเวอร์ชันเนี่ย เออโอ้นะครับ ได้เป็น stone axe คุณเลย นี่ไง อันนี้คือ mod ที่จำเป็นมากใน minecraft แล้วแล้วก็มีอีก mod หนึ่งที่จำเป็น เอ่อ mod ยกกล่องได้แล้วก็ mod กระเป๋าอะไร จำเป็นจำเป็น เส้นก๋วยเตี๋ยวเอาตันอีก เออ ใน map มันก็ไปได้แต่แต่มันมีแต่น้ำ อุ้ยยอดเขา มันคือยอดเขา มีม้าขาวด้วย ไม่ มันคือม้า ม้าผสมสี จัดคือม้าขาว และนั่นคือม้าผสมสีเอ้ย อู้ดูที่หน้าเข้า เข้าเลย ไป เอา ป่าไปทางเอ๊ะมันไม่ใช่ทำ อ่ะ อุ้ย วันนี้ไก่หน่อย ไก่หน่อยกินขนมปังไหม <laughs> มันหนีเลย ไหนอุ้ยเอ้ยเกือบละ เฮ้ยลงทำกันเนี่ย ลงไหนเนี่ย ตรงไหนตรงนี้น้ำ ตรงนี้ก็น้ำเออ ตรงนี้น้ำ เดี๋ยวลองดูสิ โอ้โห It is the water มันคือน้ำ เมื่อไหร่จะเจอถ้ำธรรมดามั้งเนี่ย เอ้ยเจอถ้ำธรรมดาแล้ว เจอ เอ้ยครับเออจะพูดนะเออจำเออผ่านผ่านไปแล้วมันผ่านไป ปล่อยมันผ่านไปแต่ทำเป็นว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นตะกี้แหละ สีเหลือง เย่นโหลไปสีเหลืองคือม็อบ สีเหลืองชื่อพวกมอดไม่พวกมอดไม่พวกม็อบพวก monster ฝูงแกะ แต่ว่าเราไม่เอาแล้วเพราะเราปิดเตียงแล้ว ได้กระโดดกระโดดปู้ เฮ้ยหมู่บ้านอ่ะ ใช่ไหม ใช่เว้ยหมู่บ้านวิเลจวิเลจสองเขียนมีพอย วีทู หมู่บ้าน พูดน้ำแข็งเงาวับเลย ไปไป ไป ไปไป ไปไปไป ประตูเปิดประตู เจอเตียงสีแดงและเตียงสีฟ้า เตาเผา เออของเต็มตัวเลยอะ จะขออะไรกับเตาเผาอันนี้ นั่นมัน บ้านหิมะ ใช่ไหม ใช่ มันบ้านหิมะ ขอหน่อยแล้วกัน ถือท็อตเนี่ย เออปักไว้ทีเดียวอ่ะไม่เอาละโอ้ยเออปักไว้ตรงนี้ละ ไม่เอาละไม่เอาละ เอ๊ะเอามองนะเอาเออกูเข้าทีหลัง เอ๊ะ เก็บหมด ไม่สนอะไรทั้งนั้น ทิ้ง อะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไป ทำไมกูต้องมีไฟแช็กหลายๆอันวะ อ่าอันนี้ อันนี้ทิ้ง โอเค โอ้ยดอกไม้ มาเดียวโอเคมีเตาเผา มีเตามีอย่างอื่นที่ ว้านี่เตาที่ต้องการ ยากเกินอย่างนี้นะ กล้วยมันเป็นบล็อกอย่างนี้เลยเหรอ ตอนแรกคิดว่าเป็นผมเลย เป็นบล็อกเออไม่เป็นบล็อกเออ ขออะไรกันนะเนี่ย ก็ยังไม่อนุญาตเลยนะขอไปกัน ขออะไรกันอันนี้ ขอขอขอ เออเออเนี่ย โคตรดีเลยพี่วัดพี่วัดแผนที่นะ โอ๊ย โอ๊ย อัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย เอายี่ เอายี่สิบนาทีแล้วเหรอ แล้วก็ ขอกลับลาด้วย การถือ pickaxe แล้วก็อยู่หน้าบ้านอย่างนี้ไปจบคลิป